ค่ะไม่น่าเชื่อ่ว่า
ใช
Nissan Kicks จะมีระบบนี้ให้เนาะ
ในราคาไม่ถึงล้าน
ใช่ค่ะมันเป็น option ที่แบบนึกว่าราคาเป็นล้านเนอะถึงจะมีให้
ใช่ครับ ไม่ถึงครับ สวัสดีครับผม เค ที เค เอฟ ครับ
สวัสดีค่ะ เซลล์กุ๊กไก่ ที เค เอฟ ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดข้อดีของ Nissan Kicks นะครับ ห้า ข้อว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ Nissan Kicks ต้องขอบอกเลยนะคะว่ามีข้อดีมากมายจริงๆค่ะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่เซลล์เคบอก เดี๋ยวเราจะเกิดยกขึ้นมาแค่ ห้า หัวข้อพอ ข้อหนึ่งนะคะ เราจะต้องพูดเลยว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี แต่เราจะมีการเพิ่มแรงม้า แรงบิด และก็เพิ่มขนาดแบตเตอรี่ให้มีขนาดใหญ่ขึ้น โดยที่แรงม้ารุ่นใหม่นะคะ จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยสามสิบหก ด้วยกำลังแรงบิดสูงสุดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรค่ะ และมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นเพิ่มเป็น สองจุดศูนย์หก ก็คือมีการผลิตกระแสไฟได้มากขึ้น แล้วก็จุไฟได้มากขึ้นทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้
ใช่ น้อยลง
น้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น
น้ำมันยิ่งขึ้นรถวิ่งไกลได้มากขึ้น
ใช่ค่ะ ที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เครื่องยนต์ไม่ได้ทำงานนะคะ นั่นคือลูกค้าขับด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆเลย ก็คือทำให้ภายในห้องโดยสารเงียบมากๆเลยค่ะ
เราก็จะมาพูดถึงข้อดีอีกข้อต่อไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือตัวนี้นะครับจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่เข้ามานะครับ ก็คือเป็นไฟสูงนะครับ
ค่ะ
เป็นแบบออโต้
ใช่ค่ะ
อ่าในราคารถไม่ถึงล้าน
ใช่ค่ะ ดียังไงคะ การมีไฟสูงแบบนี้
ไฟสูงก็คือจะช่วยในเรื่องของลูกค้าขับในที่มืดๆนะครับในที่ไม่มีแสงสว่างเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ในที่มืดเลยนะครับรถคันนี้จะเปิดไฟสูงออโต้นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่รถสวนเลนมานะครับ
ค่ะ
รถคันนี้ก็จะมีการ drop ไฟสูงให้เป็นไฟต่ำโดยอัตโนมัติเช่นกัน ซึ่งช่วยในเรื่องของความปลอดภัยให้ลูกค้ายิ่งขึ้นครับ
อันนี้หมายถึงว่าลูกค้าสามารถที่จะเปิดไฟสูงรอไว้ได้เลยใช่ไหมคะคุณเค
ใช่ครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ใช
ไม่น่าเชื่อ่ว่า Nissan Kicks จะมีระบบนี้ให้เนาะ
ในราคาไม่ถึงล้าน
ใช่ค่ะมันเป็น option ที่แบบนึกว่าราคาเป็นล้านเนอะถึงจะมีให้
ใช่ครับ ไม่ถึงครับผม เดี๋ยวข้อต่อไปเลยครับ
นี่ค่ะ อันนี้มี ค่ะอ่ารุ่นใหม่นะคะ Nissan Kicks อ่ะลูกค้าคงจะทราบกันแล้วว่า gen เดิมอะค่ะจะเป็น One Pedal Step นะคะ แต่พอเป็นรุ่น gen สองอะค่ะ เราจะเปลี่ยนจาก One Pedal เป็น e-Pedal Step
ใช่ เปลี่ยนชื่อใหม่
ใช่ค่ะ ข้อดีคือยังไงคะ คือเคยมีลูกค้าบอกว่าอาจจะไม่ชินกับระบบนี้ เนื่องจากเราจะใช้คันเร่งนะคะ แป้นคันเร่งเนี่ยในการเร่งแล้วก็ชะลอความเร็วจนถึงขั้นหยุดจอด ถ้าเป็นรุ่น gen หนึ่งนะคะที่เป็น One Pedal เนี่ยคือเขาจะหยุดจอดสนิทเลย ซึ่งลูกค้าอาจจะมีอาการไม่ชินแล้วก็มีอาการเวียนหัวได้
ใช่ครับ
เลยปรับเปลี่ยนค่ะเป็น e-Pedal นะคะ
ใช่
จะใช้คันเร่งเหมือนเดิมค่ะในการเร่งและชะลอความเร็วจนหยุดจอดที่ความเร็วต่ำสุดอยู่ที่ ห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ถูกต้องครับ
ทำให้มีความนุ่มนวล smooth มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็ออกต่างจังหวัดได้ดีค่ะ
ใช่
อ่า
แล้วก็ข้อต่อไปครับ ข้อที่สำคัญทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เราจะพูดถึงในเรื่องของข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องของการบำรุงรักษารถยนต์นะครับ
อือหือ
หรือ maintenance รถยนต์
ค่ะ ได้ข่าวว่าถูกมาก
ถูกมากนะครับ
ค่ะ
รถของ Nissan Kicks เนี่ยตัวนี้จะไม่มีระบบเกียร์นะครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้า
ใช่ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ
ใช่ซึ่งจะตัดในเรื่องของการบำรุงรักษาเกียร์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เท่ากับว่าคันนี้ดูแลในเรื่องของเครื่องยนต์อย่างเดียวนะครับ
อืม
ราคานะครับเทียบเท่ากับ
ค่ะ
Nissan March หรือว่า Eco Car
เท่าอีโคคาร์เลยเหรอคะโอ้โหถูกมาก
เท่านั้นเองใช่ครับ พันกว่าบาท
เราต้องเน้นย้ำนะคะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะมองว่าราคาแพงนะคะ แล้วจริงๆถูกมากๆค่ะ เพราะเรา
ใช่
ได้ทำตารางเทียบออกมาให้คุณลูกค้าแล้วนะคะ
ใช่เพราะว่าหนึ่งตัวเครื่องยนต์เนี่ยมีหน้าที่ในการ
ค่ะ ปั่นไฟ
ปั่นไฟไปเก็บไปที่ตัวในแบตเตอรี่
แบตเตอรี่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่งมาที่ตัว generator นะแปลงไฟแล้วก็ส่งไปที่ตัวมอเตอร์นะครับสุดท้ายแล้วคือมอเตอร์นะครับในการขับเคลื่อนรถยนต์คันนี้
generator ค่ะ
นะครับก็คือทำให้รถมีการทำงานที่ไม่ซับซ้อนนะครับแล้วก็ประหยัดในค่าใช้จ่าย
ค่ะ คือคือเขาแบ่งแบ่งหน้าที่การทำงานที่ชัดเจนนะนะคะ
ลูกค้า ใช
ใครมีห่น้าที่ทำอะไรก็ทำไปเขาจะไม่ตีกันอ่าแล้วก็รุ่นใหม่อะค่ะคุณเคค่ะ
ไม่ซับซ้อนด้วย
มอเตอร์กับตัวอินเวอร์เตอร์
ใช่
อยู่ใกล้กันนะ
ใช่
ทำให้การสั่งการอะสะดวกรวดเร็วแล้วก็สั่งการได้ชัดเจนกว่าเจนหนึ่งนะคะ
แล้วก็เป็นตัวใหม่ด้วย
อ่าค่ะ
ใช่
อันนี้คือข้อดี
คือเขาย้ายย้ายที่ใหม่จากข้างบนลงมาข้างล่าง
ย้ายที่ ทำงานให้สั่งการได้รวดเร็ว
smart smooth ขึ้นใช่แล้วข้อต่อไปนะครับตัวนี้ได้ข่าวว่ามีการเปลี่ยนเบาะใหม่ด้วย
smart ขึ้น ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเบาะระบบสะท้อนความร้อน
สะท้อนความร้อน่
ใช
ทำให้มันคือไม่ร้อนเหรอคะ
ซึ่ง
หรือว่ายังไงคะคุณเค
คืออย่างนี้ครับรถที่ไม่มีระบบคลายความร้อนน่ะหรือว่าสะท้อนความร้อนเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้รถจอดตากแดดนะครับที่ลูกค้าแบบจอดในนอกห้างแล้วเป็นเบาะหนังซึ่ง
ปกติแล้วหนังเขาก็จะอมความร้อน
ใช่
แต่เนื่องจากรุ่นนี้มีการใส่ตัวสะท้อนความร้อนออกไป ก็ทำให้คุณลูกค้าที่เข้ามานั่งเนี่ยรู้สึกไม่ร้อน
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็สะท้อนความร้อนออกไปได้อย่างรวดเร็วอ่า
ใช่แล้วก็แอร์ทำงาน
ทำงานไม่หนัก
ไม่หนักใช่ครับ
ค่ะ อันนี้คือข้อดีนะคะต้องเน้นย้ำเลยเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านอาจอาจไม่ทราบว่าใน
ข้อดีครับ
Kicks Power รุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ยมีแบบนี้ด้วยอะค่ะ
ตัวใหม่
นี่คือเป็นแค่ ห้า หัวข้อ
ใช่ที่ลูกค้าควรเลือกซื้อ Nissan Kicks หรือไม่ดูจากคลิปนี้ได้เลย
ค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าด้วยราคา ที่มาแบบว้าวมากๆเลยเนาะในราคาที่ที่ถูกลงมากๆเลยไม่ถึงล้าน
ใช่ ไม่ถึงล้าน
แล้วก็ได้ระบบความปลอดภัย ระบบต่างๆที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี ระบบความปลอดภัยสูงสุด
ใช่
ที่คุณลูกค้าได้หยิบจับปุ่มต่างๆ และใช้งานได้จริงค่ะ คุ้มค่ามากๆค่ะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญสรุปเลยนะคะ Nissan Kicks ข้อดีก็คือเป็นรถที่เงียบแรงและประหยัดน้ำมันค่ะ ยืนยันนะคะ มาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้ไหมคะคุณเค
ใช่ครับก็เรียนเชิญนะครับลูกค้าที่สนใจอยากทดลองสมรรถนะ
ค่ะ ค่ะ
หรือทดลองรถหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับของ
ค่ะ
Nissan Kicks e-Power สองพันยี่สิบสอง
ค่ะ
นี้เรียนเชิญที่
ค่ะ Nissan
อ่า
TKF เปิดทุกวันนะคะ
กระทุ่มแบน
ฝ่ายขายเราเปิดทุกวันเลยค่ะ จันทร์ถึงวันอาทิตย์สามารถเข้ามานัดหมายทดลองขับได้เลยค่ะหรือจะโทรเข้ามาจองคิวขับก่อนก็ได้นะคะ
ได้
เดี๋ยวฝากเบอร์ไว้นิดนึงนะคะ
ใช่ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ สาม ถึง สี่ ค่ะ เรามีที่ปรึกษาการขายมืออาชีพคอยต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ นัดหมายเข้ามาพร้อมนัดทดลองขับได้เลยค่ะ จริงๆแล้วอยากให้คุณลูกค้าเข้ามาทดลองขับค่ะ เพราะว่ารถรุ่นนี้เราไม่สามารถที่จะบรรยายข้อดีหรือความรู้สึกและให้คุณลูกค้ารับทราบได้ อยากให้เข้ามาทดลองขับแล้วมาสัมผัสด้วยความรู้สึกจริงๆค่ะ ว่าว้าวจริงๆค่ะ
ครับสุดท้ายนี้ฝากช่องไว้ด้วย
เดี๋ยวฝากช่องไว้นิดนึงค่ะคุณเค
Nissan TKF นะครับ Nissan TKF เฉยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าช่วยกดลูกค้ากด
กดไลค์ กดแชร์
ไลค์กดแชร์
กด Subscribe ให้
ใช่
Nissan TKF ด้วยนะคะ
เป็นช่องน้อยๆนะครับที่อยากเติบโตนะครับผม
<laughs> ค่ะ รอบหน้าถ้าเรามีสาระหรือข้อมูลดีๆ เดี๋ยวเราทั้งสองคนก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะคะวันนี้คงต้องขอตัวไปก่อนเนาะ
ใช่แล้วก็แนะนำ ได้ครับ
นะคะ เราทั้งสองคนขอตัวไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ